สวัสดีค่ะ
พบกับช่อง Khing x Khing นะคะ มีแบบคลิปที่เราอยาก react มากๆนะคะ ก็คือแบบมันเป็น feel แบบเคมีเคใจ อ่ะ PROXIE กับ
มันจูน
โฟร์อีฟ
มันจูนกันติดไง
เออมันแบบ อุ๊ย แต่เราก็ไม่เคยจิ้นนะ แต่ปกติเราจะชอบจิ้นเนี่ย
อืม
โฟร์อีฟ กับ ATLAS ไงแต่นี่มันข้ามมาเลยอะ
เป็นลานใช่เพราะว่าไฟแบบ ไม่ โอเค
ฉันไม่รู้ไม่รู้ฉันต้องเริ่มไง ถึงจะให้เธอรู้ว่าฉันนั้นคิดไป เรื่องเล็กๆที่เหมือนตอนนั้นมันเรื่องใหญ่ นั้นจะทำยังไงให้เธอไม่รังเกียจ บางทีที่เธอทำนั้นมีเธอ อยู่จริงไหมหรือว่าฉัน
หน้าสวยเกิน
คิดไปเอง ลองถามใครเขาบอก
อุ๊ยเกาหลีมาก
อุ้ย ทุกคนได้
เอ้ย
ลองถามเธอก็กลัวว่าเธอจะจากฉันไป ทิ้งเอาไว้ทิ้งเอาไว้ยิ่งไม่ดีเพราะความรักมันยิ่งล้นขึ้นทุกทีเป็นยังไงเป็นกันเป็นยังไงเป็นกันเป็นกันตัวเองกันยังไง
อุ้ยองลีดีอ่ะอุ้ยองลีดีมากอันนี้
พระเจ้าโอ้
อุ้ยพี่ไม้สวย
พี่ไม้น่ารักเออ
เอ้ย
มันอยู่กับอุ่นใจ
อืม
อุ้ยไฟสวยขึ้น
ฉันรอรอจะเปิดอยู่เหมือนเธอ ไอ้ที่เธอคิดฉันเองก็คิดฉันฟุ้งซ่าน
อุ้ยตัวนี้น่ารักมากเมื่อกี้เมื่อกี้
เขาเรียกว่าแอบรักอะป่ะอยากให้คุยนะอยากให้พูดนะเอาเลยมาวัดกันนะป่ะเอาให้ชัดๆเอาให้ชัดๆจะรักอะไรหรือไม่รักมาคุยกันละเข้ามาดิครับจะทำให้รักมันชัดๆ
เอา
น้ำใสมาก
เอ้ย นึกว่าตกน้
จริงไหมหรือว่าฉันคิดไปเอง ลองถามใครเขาบอกให้ลองเข้าไปถามเธอ
ำละมุนมาก
ลองถามเธอก็กลัวว่าเธอจะจากฉันไป
ทิ้งเอาไว้ทิ้งเอาไว้ยิ่งไม่ดีเพราะความรักมันยิ่งล้นขึ้นทุกทีเป็นยังไงเป็นกันเป็นยังไงเป็นกันเป็นกันเป็นกันยังไง คนหนึ่งเขาแอบชอบเธอต้องบอกเธอว่าไง
ก็แค่เขามาบอกก็แบบที่เธอเพิ่งพูดมา
พระเจ้า
ยิ่งเราใกล้ชิดฉันยิ่ง
อุ้ย
อุ้ย
เธอรักมาเท่าไร ฉันรักมากกว่านั้น
อุ้ย ฝ้ายกับโชกุนดีนะ
เปิดหัวใจว่ากัน
อ๋ออ๋อ
ก็แค่เขามาบอกก็แบบที่เธอเพิ่งพูดมา
อ๋อ
อ้าวพระเจ้า
รักมาเท่าไร ฉันรักมากกว่านั้น
หืม
หายใจเข้าหายใจออก
อุ้ยอุ้ยน่ารัก
หวานหวานเลยหวานแบบหวาน หวานมาก
โอ้ยจบแล้วดีเนาะ
อิ่มอกอิ่มใจ
คือ
เขินใช่เขินมาก ฮันน่า feel นางเอก เอ็ม วี เวอร์ เปิดมาฮันน่าก็สวยเลย
แต่ครั้งเนี้ยรู้สึกว่าวิกเตอร์วิกเตอร์วิกเตอร์หล่อ รู้สึกว่าพี่วิกเตอร์หล่อแล้วก็พี่พี่อมรินทร์หล่อ
รู้สึกรู้สึกมันแบบมันดีอ่ะ มันดีสวยมันดี คือแบบ ทุกคนแบบ แต่ว่ารู้สึกว่ารอบนี้รู้สึก เอ่อตะออเหมือนแบบไม่ค่อยมันดู drop ๆไปหน่อยนึงแต่แต่ว่าแต่ว่าเขาก็ยังแบบยังมีความสวยในฉบับเขาแต่ว่าแค่รู้สึกว่าดู drop ๆไปหน่อยนึงแค่นั้นเองใช่
ปกติสไตล์เขาแซ่บไง
แซ่บไงเออ
เอออันนี้แบบออกสายแบบคิ้วๆหน่อย
หวานหวานเออ
แต่ก็น่ารักอยู่ดี
ใช่ ฝ้ายสวยขึ้นทุก เอ็ม วี เลยอันนี้ก็ว่าไม่ได้เนาะ เขา
เขาชอบ
จริงๆอืม
เขาชอบท่อนแรปสุด
อ่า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 
แกชอบไหน
ชอบ มีหลายช็อตมากที่ชอบเลย <laughs> เออชอบอืมไม่รู้อ่ะส่วนใหญ่แบบจะไปไปหลุดตรงที่แบบมีแต่คนยิ้มอ่ะแบบที่มายิ้มทีแบบโอ้พระเจ้า
เอ้ยไม้น่ารัก
ใช่โจลินมีช็อตหนึ่งที่โจลินน้องแบบ อึ้งไปเลยเพราะว่าแบบเขายิ้มอ่ะเขายิ้มแล้วแบบโลกละลาย อืมน่ารักมาก รู้สึกแบบทุกคนดูน่ารักมากแล้วก็รู้สึกว่าถ้าเต้นรอบนี้รู้สึกดู ดูเต้นง่ายแบบเขาเรียกนะ เต้นตามง่ายเอาไปแบบทำเป็น challenge ง่าย อืม ใช่รู้สึกว่าแบบ แบบถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่แบบรู้สึกปกติ โฟร์อีฟ จะมาเต้นแบบเน้นเต้นค่อนข้างเยอะกว่านี้แต่ว่ารอบนี้ดูดูเต้นง่าย
อืม
feel feel ดูแบบดู flow flow อืม
มันดูชิวๆใช่ปะ
ชิลๆอ่ะอ่ะ
แบบทุกคนเต้นได้หมด
อ่าอ่าใช่ใช่ดูแบบไม่ไม่ยาก แบบเกินความสามารถขนาดนั้นใช่ อืม แต่ว่าคู่นี้ฟินนะว่ะ
ชอบตรงนั้นตรงที่แบบทำทำอย่างเงี้ยทำที่อยากหน้าขึ้นเลย
ตอนที่ อืมแล้วก็แล้วก็ท่อนที่ท่อนที่แบบเขาลูบหัวกัน
เออทำหลังนะ โอ้ยแล้วก็แบบ
แล้วก็ท่อนนี้
แล้วก็แพงว่า แล้วพี่ฮาน่านี่คืออยู่ตรง ตรงอกพี่องลีเลยนะแล้วแบบมันแบบความเกาหลีอ่ะ
แล้ว แล้วมีความแบบอยู่
เอ้ยมันจิ้นอ่ะ
แล้วเขาก็แบบ
มันจิ้นมากเลย
โอ้
คือแบบซีรีส์ซีรีส์ต้องมาแล้วซีรีส์ต้องมาสักเรื่อง
เออ อยากเห็นฮันน่าเล่นซีรีส์ เพราะว่าความจริงเนี่ยคนในโฟร์อีฟหลายคนแบบมาการแสดงก็ค่อนข้างเยอะแล้ว
อืม
คนที่เคยแสดงก็ พี่ไมค์อาอายก็เยอะอยู่นะสองคนอยู่
พี่ออมก็เล่นเบอร์เล่นเล่นอะไรนะ
พี่ออม เอ่อ
รู้สึกว่าอะไรนะ
จำไม่ได้อะแต่ว่าแต่ว่านึกออกนึกออกโจลินเคยเคยนั้นเคยมัน feel คล้ายๆแสดงละครเวที
อืม เอ็มวี เฮ้ยแต่พี่ฮาน่าพี่ฮาน่าเคย
อ๋อเคย เอ็ม วี เหมือนกัน
เคยซีรีส์อยู่
ซีรีส์ไม่
ของฝั่งลาวปะ ใช่เคยฟังฟัง
อ๋อใช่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 แต่ใช่ใช่ใช่แต่ว่ายังไม่เคยเห็นซีรีส์ไทย
อุ้ยแต่ว่าแบบถ้าเป็น feel เหมือนแบบ เป็นนักเรียนแล้วก็แบบ feel แบบฮอร์โมนอ่ะแกแล้วก็แบบจีบกันอ่ะแล้วแบบเอาแบบเขาเรียกอะไรยำทีป๊อปอ่ะลงใส่ในนั้นอ่ะแล้วก็แบบ
อุ๊ย อืมอืมอืม พระเจ้า
อุ้ยแบบ
เพราะว่า
คิดกันแล้วนะ
อืมแบบไม่ค่อยไม่แบบ อยากเห็นอ่ะพูดงี้ก็ได้อยากเห็นอยากติดตามนะคะอยากติดตามผลงาน ตามว่างั้นเถอะเออ ก็ดี หลังจากอ๋อใช่เพราะช่วงนี้โฟร์อีฟปีขึ้นปีใหม่แล้วเนาะโฟร์อีฟกำลังจะ comeback มาเรื่อยๆเราติดตามชมกันดูนะคะทั้ง เอ็ม วี ของ โฟร์อีฟ แล้วก็ reaction ของเรา ใช่นะ
ไปแล้วนะทุกคนบ๊ายบาย
อย่าลืมกด
แล้วก็
sub ด้วยนะ
ใช่แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเจอกันในคลิป reaction หยดน้ำตานะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะ
กระดิ่งกิ้งๆด้วยนะ